ขายที่ดินนะคะ147 ตารางวา ด้านหน้าเป็นคลินิกแพทย์แผนไทย มีรถสองแถววิ่งผ่านนะคะ ถนนกว้าง 8 เมตร 10 เมตรรวมไหล่ทาง ย่อยเข้ามานี่กว้าง 6 เมตร 8 เมตรรวมไหล่ทางค่ะ แล้วก็จะเป็นถนนอันนี้นะคะ
ห่างถนน ห่างถนนใหญ่
เป็นถนน
ห่างถนนใหญ่มาประมาณ
สาธารณะ ใช่ไหมคะตรงนี้
อืม
เป็นถนนสาธารณะสามารถเข้าออกได้สบายนะคะ อันนี้ก็เป็นญาติญาติกันใช่ไหมเขาก็ถึงได้
อืม ใช่
แบ่งถนนนี้ออกมา
อืม มี มี มีสองล็อก
ที่ดินของเราจะอยู่ทางแถบนี้ปรับพื้นที่แล้วนะคะ วางท่อ ระบายน้ำเรียบร้อยแล้ว อันนี้ที่ดินเริ่มตั้งแต่ตรงไหนคะ ต้นนี้
อันนี้ล็อกหนึ่งเนี่ย อันนี้ล็อกหนึ่ง
มาตรงนี้ล็อกหนึ่ง
อ่า
ประมาณ150 วา
ไม่ใช่เท่ากัน147 ตารางวาเท่ากัน
147 ตารางวาแล้วตั้งแต่ต้นไม้นี้ถึง
ตรง
ตรงกลางนี้เนาะ
เออถึงกลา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 ง
ที่มี
ล็อกละ147ตารางวาหนู
ล็อกละ147 ตารางวา เสนอขายอยู่ที่5 ล้านนะคะ นี่ ตรงนี้ แล้วข้างในล็อก ติดกำแพง
ล็อกหนึ่ง
อ๋อ ในติดกำแพงไม่เกี่ยว นี่นะคะ ล็อกนี้147 ตารางวา แล้วก็หลังต้นไม้ไปถึงกำแพงนั้นก็147 ตารางวา ขายล็อกละ5 ล้าน
เออ
ค่ะ นนทบุรีนะคะ บาง
147เท่ากัน
จ้ะ ที่ดินตรงนนทบุรีนะคะอำเภอเมืองบางไผ่ ซึ่งใกล้ๆกับถนน
อืม
นครอินทร์นะคะ สะพานพระราม 5 มีดอกบัวด้วย ค่ะ
เออดอกบัวเนี่ย
สวยจังเลย
ใครเอาดอกบัวมาปลูกวะ
<laughs>
เออสวย
แปลงนู้นปรับแล้ว แต่อันนี้ยังเป็นร่องสวนอยู่เนาะ
ร่องสวนอยู่หน่อยเดียวเขาโถมไปครึ่งหนึ่งละ
ค่ะ สนใจก็โทรมาได้นะคะ
พอเขาโถม
0991657858